จากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ล่าสุดเนี่ยทางพรรคได้มีการนัดประชุมสามัญ เพื่อที่จะเรียกว่าเลือกหัวหน้าพรรคและก็กรรมการบริหารพรรคคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนโดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาจจะมีการเชิญคนนอกพรรคเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นเสี่ยพงษ์ณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ลูกเขยทักษิณสามีของเอม พินทองทาชินวัตรรวมถึงชื่อของ เสี่ยท็อปวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยตัวสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้อำนวยการพรรคยืนยันว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยจะเป็นคนรุ่นใหม่และก็เป็นคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย ซึ่งล่าสุดนะมีกระแสข่าวว่าภายในพรรคตอนนี้มีตัวเก่งสองคนที่มีข่าวว่า อาจจะได้รับการเสนอชื่อเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่คนแรกก็คือเสี่ยอ๋อย จาตุรนต์ฉายแสงซึ่งเป็นเรียกว่า สส ดาวสภาเป็นผู้อาวุโสของพรรค เพื่อไทยและก่อนหน้านี้ก็เคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคมาแล้ว มีความรู้มีความสามารถ มีจุดแข็งในเรื่องของเอ่อการเป็นดาวสภาแล้วก็เรื่องของอุดมการณ์ประชาธิปไตย เอ่อเป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้ครบเครื่อง อีกคนหนึ่งก็คนรุ่นใหม่ก็คือเสี่ยหนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นลูกชายของสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ล่าสุดก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังสองรัฐบาลก็คือรัฐบาลเศรษฐาและก็รัฐบาลแพทองธารก็มีข่าวเหมือนกันว่าจะอาจจะถูกผลักดันให้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนเรียกว่า สายเลือดใหม่ตรงนี้ก็มีโอกาสเช่นกัน นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องของการเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ซึ่งกำหนดไว้ว่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้